โอ้ โห
An allied hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
สู้ได้ไหม ลองดูแล้วกัน
Retreat. An enemy hero has been defeated.
ได้วะ โอ้โดนเหยียบโดนเหยียบ
An enemy hero has been defeated.
Don't worry, T. We've got
Double K O.
โอเค
Double K O.
โอ้โห ยูทูบ เออดูคิดดูที่ว่าถ้าร้อยล้านซับเนี่ยมันจะได้เดือนละเท่าไหร่
together now.
นี่เงินมหาศาลนะ
Attack. Shut down.
พระเอกมาแล้ว
Rampage.
พระเอกมาแล้วโทเค็น ดี วี ดี นี่พระเอกตัวจริง
Double K O. Amazing.
โอ้มึงเกินไปแล้วแบ็ควิโดมึงเกินไป
These wings aren't just for flying.
เข้างี้เกินไปเพื่อน ผมต้องหาจังหวะเข้าตัวหลัง
An enemy turret has been destroyed.
โอ้โหเกือบตาย เฮ้ย ไปหาที่เพิ่มเลือดก่อน
Worry, T.
ฟาร์มป่าเขา เป็นการกดดันเลนอีกแบบนึง
We've got this.
ว่าถ้าศัตรูไม่มีคีฟาร์มแล้วเนี่ย
Assemble.
พอแล้วเพื่อน มึงฟาร์มอะไรเนี่ย โอ้ ต้นเกมแล้วไม่เคยจะขยันฟาร์ม พอของฟูแล้วไม่รู้จะฟาร์มเอาอะไร อ้าว อย่างนี้โดนนี่ฮะ เรียบร้อย โอ้โหกรูททำจังหวะได้ดีมากเมื่อกี้
Enemy hero has been defeated.
สตอมเผลอ แป๊บเดียวดึงออกมาเลยฮะ
Enemy hero has been defeated.
อัดเพลงได้ด้วยอะไรเงี้ย ผมไม่ไปไหน
Heroes attack!
ผมจะจ้างโคโยตี้มาเต้นที่บ้านนะผมจะไม่ไปเที่ยวถ้าผมรวย ถ้าเกิดวันไหนผมอยากดูยังโอม ผมจะจ้างยังโอมมาแสดงที่บ้าน <laughs> ไม่ต้องรวยกี่บาทวะเนี่ยถึงจะทำได้ฮอกอาย <coughs> ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็น แม่งจะเอาอย่างเดียวเลยพวกนี้ โอ้ย โอ้ย อุ้ย ลืมดูเลือด
Attack. Enemy hero missing.
เกือบแล้วกู ดูเลือดก่อนดูเลือดก่อน มึงจกอะไรไปเพื่อน มึงจกใครไป อ๋อไปตีไม่ได้เพื่อน โหมันบุกหนักเหมือนกันว่ะ ไฟดับน่าจะแย่งศูนย์
I'm returning to base.
อะไรวะ แย่งศูนย์อะไรเหรอ ใจเย็นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ มันนัวเนียมาก ทำให้ ละสายตาไม่ได้ไฟดับน่าจะแย่งศูนย์จะได้เล่น
I'm returning to base.
skin แองเจิลผมเน็ตกากก็บอกว่าเข้าจนจบเกมแต่คอนตอนแรกเด้งอะไรวะเน็ตหลุดพี่ก็แจ้งเวลาไหนให้ตรงเดี๋ยวก็ replay ดูบอกว่าทำ YouTube อ๋อจะได้ได้ skin เหรอไม่เป็นไรหรอกเราเล่นเก็บไปเดี๋ยวมันก็
Attack.
เล่นเก็บแต้มไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ถึงเดี๋ยวมันก็เล่นปลดล็อกเล่นได้เหมือนเดิมอยู่ดีผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะไม่ต้องไปแจ้งอะไรให้มันยุ่งยากหรอก ยาวไป นะ
These wings aren't just for flying.
ถ้าผมรวยกับพี่นะ มีบ้านหรูๆหลังหนึ่งคงดีเป็นปราสาท ไปเลยแบบเนี้ย ผมไม่
Retreat.
ผมไม่ อยากได้บ้านหรูๆอ่ะ ผมอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งที่มัน มันออกมา จากความคิดเราอ่ะ
First K O.
เออ คือบ้านสักหลังหนึ่งอ่ะ ที่ ยังไงอ่ะ ที่ออกมาจากไอ
Don't worry, team, we got this.
เดียเราทั้งหมดอ่ะ เออ คือเราเป็นคนออกแบบเองอะไรเงี้ย เออ แค่นั้นแหละผมพอใจ ผมไม่ได้อยากได้บ้านหรูๆอะไรมากมาย เพราะผมไม่ชอบบ้านหลังใหญ่ๆอะไรเงี้ย ไม่ชอบ บ้านก็พออยู่ได้
I'm flying high.
อุ้ยถอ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 ย โอ้ อ้าว
You've been defeated.
มัวแต่โม้เลยกู เฮียติดฟัน แหกแล้วจะแหกแล้วป้อมกูเพื่อน
They're not done.
โอ้แบ็กวิโด
An allied hero has been defeated.
อือ อืออืออย่าช็อตนะเว้ยอย่าช็อตนะเว้ยกูตายนะ
I'll get back to base and rest up.
เอาแองเจิลมาทีไรแม่งแบบ
Assemble.
ชิบหายทุกที ดูดิ หนังยับ
An allied turret has been destroyed.
แตกแล้ว
All together now.
เฮ้ย โอ้ เมื่อกี้ลืมดูขอโทษเพื่อน โอ้
Now you got my feathers ruffled.
ผมอยากเจอพี่ตัวเป็นๆจัง อ้าว นี่ผมตายแล้วเหรอเนี่ย นี่ก็ตัวเป็นๆนะเนี่ย นั่งพูดอยู่เนี่ย <laughs>
I'm returning to base.
พี่ยิงไม่เข้าเลย เออ ยิงไม่เข้าเลย แมงวันตัวนี้มึง
Protect Groot.
อยาก อยากพุ่งใส่มากเลย
Retreat.
อยากอันติ ใส่มากเลย
These wings aren't just for flying.
แต่ ว่าคิดว่าไม่ตายครับ เรารอคลิปดันมา ลึกๆ เราค่อยฟาร์ม เอา เอา เอาตีเร็วมาก่อน
An allied hero has been defeated.
Don't worry, team, we got this.
พี่ไฟดับวันไหนนะ อยากดูฉาก ตอน ตอนพึบ ไฟดับวันไหนวะ
Assemble. An allied turret has been destroyed.
เมื่อวานได้เปล่า ไม่ใช่ เมื่อวาน
An allied hero has been defeated.
เมื่อวาน ไม่ใช่นี่วะ วันก่อนครับ วันก่อน วันก่อน ผมก็จำไม่ได้ว่าวันอะไร
I'm flying high.
วันก่อนไฟดับ มันไม่พึบหรอก ตอนมันดับ มันก็ค้างไปเลยอะใน stream หน้าใน stream มันก็ค้างไปเลย มันก็ไม่มีอะไรพึบพับหรอก ภาพมันก็ค้างไปเลย
They're not done yet.
เผื่อแองโหด แม่งเพื่อนฝากความหวังไว้ที่เรา ไม่ใช่หมายถึงเจอพี่แล้วผมอยาก ขอลายเซ็น
An allied turret has been destroyed.
เออได้ได้ได้ถ้าเจอถ้าเจอเดี๋ยวผมจะเซ็นให้ทั้งตัวเลย ผมจะเอาปากกาเมจิกเมจิกเซ็นตั้งแต่หัวยันเท้าให้เลย พวกมึงบวกรัวกันเกินไปอ่ะ เปิดเกาะให้แล้วกัน
Now you got my feathers ruffled.
An enemy hero has been defeated.
โอเคปั๊มปั๊มปั๊ม
An ally hero has been defeated.
ปั๊มเร็วเร็วเร็วคลิปมึงก็วิ่งช้าเกินเนาะอ้าว ใครมาวะเนี่ย มดอีกโอ้ มันไม่ยอมให้แตกสักกระป้อมเดียวเลยวะ
Retreat.
ฟาร์มต่อแล้ว
Don't worry, team. We got this.
บวกไปนะ พวกมึงบวกไป กูไม่อยู่แล้ว โอ้ โห
An allied hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
สู้ได้ไหม ลองดูแล้วกัน
Retreat. An enemy hero has been defeated.
ได้ วะ พี่สู้ๆพี่เออชอบตอนสอบ แรงแม่งชอบ
An allied turret has been destroyed.
ชอบ ชอบเจอตึงๆอ่ะตอนสอบแรง ตึงเกิน มาละมาละ
I'll go back to base and rest.
An enemy turret has been destroyed.
เออ <coughs>
Attack.
ขนาดมีแต่ดวงดาวนะเนี่ย ไม่รู้ว่าทีมตรงข้ามมีราชันมาด้วยหรือเปล่าแต่ทีมเรามีแต่ดวงดาว
An enemy hero has been defeated.
โอเคสวยเพื่อน ผมจะต้องฟาร์มให้จัดที่สุดเนี่ยครับผมใครที่บอกว่าเล่น carry แล้ว ไม่โหดต้องทำไงก็ต้องฟาร์มให้จัดที่สุดครับคือต้องหลบฟาร์มอะคือเราต้องหลบหลบฟาร์ม ทุกวินาทีของเราคือการตี creep ฮะ อย่าให้เว้นว่าง
Retreat.
ไม่งั้นของเราจะจะไม่มา ผมดูก่อนว่าผมจะเข้าใครได้ แบ็ควิโดถ้ามึงหลุดมาคนเดียวกูฆ่ามึงแน่
Now you got my feathers ruffled.
เนี่ยถ้ามันไปเลนอื่นเราก็เอาป้อม โอ้มาอีกแล้ว หนีเลย เป็นไงเห็นไหมเงินเราเท่าเท่าเงินสูงสุดของฝั่งตรงข้ามเลย
Assemble.
ขนาดเราไม่ค่อยได้ค่านะแต่ว่าเราฟาร์ม โอ้โดนเหยียบโดนเหยียบ
An enemy hero has been defeated.
Don't worry, team. We got
Double K O.
โอเค
Double K O.
โอ้โห
Victory Attack streak. Enemy turret.
เราคือความหวังของทีมเว้ยเราต้องไม่ทำให้ทีมผิดหวัง
Victory streak. Victory streak. An enemy hero has been defeated. Shut down.
ถ้าพี่มีถุงมือ
Ace.
แบบทานอสพี่จะทำ อะไรครับถ้าถุงมือ
An enemy turret has been destroyed.
I'm flying high.
ถ้าผมมีถุงมือ
An enemy turret has been destroyed.
อะไรวะผมอยากให้ลุงตู่
Attack.
ตอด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 อะไรวะเดี๋ยวนะ ผมอยากให้ลุงตู่ตอดตอดคืออะไร
An enemy turret has been destroyed.
ผมไม่เข้าใจ บวกเยอะเกินไปถ้า ผมมีถุงมือ
An enemy turret has been destroyed.
ถุงถุงมือทานอส ผมจะเสกให้ผมหำใหญ่ขึ้น
Attention.
They're not done yet.
ผมจะเสกให้ช่อง
An ally hero has been defeated.
ผมนะครับ มีคนติดตาม
Attack.
สิบล้านซับเอ้ยสักร้อยล้านซับดีกว่า แล้วผมก็จะลงคลิป บ้าๆบอๆของผมในแต่ละวันลงลงไปงั้นแหละลงเฉย
Retreat. Victory streak.
ๆนะเราก็จะรอเอาตังค์จากจาก YouTube เออดูคิดดูที่ว่าถ้าร้อยล้านซับเนี่ยมันจะได้เดือนละเท่าไหร่
All together now.
ไม่เงินมหาศาลอ่ะ
Attack. Shut down.
พระเอกมาแล้ว
Rampage. Rampage.
พระเอกมาแล้วโซเคน ดี วี ดี นี่พระเอกตัวจริง
Double K O.
Now you got my feathers ruffled.
Amazing.
เซอร์เฮ้ยไม่เอาไม่เอาจังหวะนี้ต้องตีป้อมละ โดนอะไรมาแล้วทีเดียวดับเลย <laughs> โดนตีนไง โอ้เพื่อนมึงแทงขนาดนี้เลยเหรอ
Retreat.
โอ้มึงเกินไปแล้วแบ็ควิโดว์มึงเกินไป
These wings aren't just for flying.
เข้าอย่างนี้เกินไปเพื่อน ไม่เกรงใจ carry เลยโอ้โหต้องเอาเซอร์เอาเซอร์
Attack Surtur. Attack Surtur.
ไม่ไหวละเขาเกิดละ
Attack.
Don't worry, team. We got this.
I'm returning to base.
อะไรวะ
Assemble.
เฮ้ยลืมปล่อยลืมปล่อย
I'm flying high.
หรือว่าเราจะพลิกเกมได้ไหมเกมนี้ ของเราฟูลแล้ว
Attack.
ผมว่าเอาเจาะเกาะออกหรือดีหรือเปล่าวะหรือเอาขี้เอาเอาเอาเจาะเกาะไว้ก่อนเดี๋ยวดูก่อน เจาะเกาะอันเนี้ย อืมแต่เราก็ได้ตีมดนะ เพราะเจาะเกาะอันนี้มันจะตีมดค่อน ข้างที่จะเข้าเยอะ
They're not done yet.
หน่อย อย่าให้เธอตาย
All together now.
ผมต้องหาจังหวะเข้าตัวหลัง
Bet you can't stop this.
Legendary! An enemy turret has been destroyed.
โอ้ โห เกือบตาย เฮ้ย ไปหาที่เพิ่มเลือดก่อน
Retreat.
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Now you got my feathers ruffled.
Retreat. An enemy turret has been destroyed.
ผมไม่ น่าไปชน damage เยอะเลยตอนแรกเห็นไหม อยู่ช่วยเพื่อนไม่ได้เลย
I'm returning to base.
These wings aren't just for flying.
เราเหลือป้อมบนอีกป้อมหนึ่ง ผมไม่รู้จะมาฟาร์มทำไมเหมือนกันในเมื่อของเรา full แล้วนะเนี่ย
Don't worry, team.
ฟาร์มป่าเขาเป็นการกดดันเลนอีกแบบหนึ่ง
We got this.
ว่าถ้าศัตรูไม่มี creep ฟาร์มแล้วเนี่ย
Legendary!
ศัตรูก็จะไม่มีเงินมาออกของ เขาเรียกว่าเป็นการกดดันแบบหนึ่ง
Retreat.
เห็นไหมทำไมถึงมีการเวทป่าเกิดขึ้น เพราะว่าเป็นการกดครับผมไม่ให้เขามีของ
Retreat.
I'm flying high.
มาสู้กับ เรา ไม่มีเวลไม่มีของ
Assemble.
ไอ้คลิปไม่เข้ามา
An enemy turret has been destroyed.
They're not done yet.
แองเจิลวันพฤหัสจะถูกปรับอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โห นี่ก็โหดแล้วนะ ไม่ยังจะโหดขึ้นไปอีกเหรอวะ
All together now.
แบ็กวิโดมา
Hold on, I'll support you.
ตัวหลังเขายืนยืนได้แบบยืนได้หลังมาก คือยืนยืนยืนคุมตำแหน่งได้ดีมาก ตัวหลังเขาแบบคือเราเนี่ยผมล้วงยากมาก ผมเข้าไปล้วงไม่ได้เลย คือผมต้องตีแทงอ่ะ ผมต้องตีแทงอ่ะ ตอนที่บวกกันอ่ะ เพราะว่าปกติตอนที่บวกกันผมต้องเข้าไปล้วงพวกเนี่ย พวกแองเจิล เอ้ยไม่ใช่
Now you got my feathers ruffled.
พวกเนี่ยเนี่ย พวก พวก mage พวก carry อะไรเงี้ย ผมต้องเข้าไปล้วงให้ได้ นั่นคือหน้าที่ของของ carry แต่ตอนนี้คือผมเข้าไปล้วงไม่ได้เลยอ่ะ
Attention!
คือผมก็ต้องตีแบบ
Protect Beast!
ตีแท้งเข้าไปอ่ะ โดยที่ตีไม่เข้า แต่ก็ต้องเป็นต้องตีอ่ะ ดีกว่าไม่ได้ทำอะไร โอเคเพื่อน กลับไปปล่อยเพื่อน
These wings aren't just for flying.
ปล่อยตรงนี้เหรอ อ๋อ นึกว่าปล่อยตรงนี้ ของศัตรูตอนนี้ฟูน่าจะมีแค่ กี่ตัววะเนี่ย มีฟูกี่ตัววะ มีฟู อ่า carry ยังไม่ full แล้วก็ mage เขาก็ยังไม่ full
Don't worry, team.
ถือว่าเป็น
Attack.
We got this.
เป็นข้อดีนะ ถือว่าดี เพราะถ้า carry ของ full เขาก็จะมี damage เยอะ สามารถ ฆ่าเราได้ ง่ายๆเลยนะจ๊ะ เราพยายามตี creep ครับผม เขาจะได้ไม่ออกมาฟาร์ม คือเขาออกมาจะได้ไม่มี creep ให้ฟาร์มไง เขาจะไม่มีเงิน ของเขาจะไม่ full ตอนแรกเราเสียเปรียบ เราหนีฟาร์มจนแบบเรามีของมาสู้ได้ไง
I'm flying high.
ไปช่วยเพื่อนก่อน ไอ้ตัวนี้หลุดออกมา
Bet you can't stop this.
นั่นแหละ
Amazing!
ถึกว่ะ โอ้ตาย เล่นด้วย ผมสอบแรงอยู่ครับผม โอ้จะได้ไหมเนี่ยบนเนี่ย โอ้ยตายเลยมัวแต่โม้กู
Retreat. An ally hero has been defeated. Double K O. Retreat.
ว่ามันไม่ได้อีกเหรอวะ
Shut down.
โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้เราตายสองสองสามตัว กินขนมรอ ผมว่าเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วเขาน่าจะมีเริ่มมีของแล้ว ทีมข้างต้องมีของอ่ะ เขาต้องดันคลิปไปครับผม เฮ้ย ไม่ได้
They're not done yet.
แม่งเสียเปรียบอยู่ ยังมาหลอยเอาเสือดำได้อีกแม่ง ผมจะเอาเป็นคลิมาก่อนแล้วกัน นี่
All together now.
มารวมดิ
Assemble.
พอแล้วเพื่อนมึงฟาร์มเอาอะไรเนี่ยโอ้ต้นเกมแล้วไม่เคยจะขยันฟาร์ม พอของฟูแล้วไม่รู้จะฟาร์มเอาอะไรอ้าวอย่างนี้โดนนี่ฮะ
Now you're
เรียบร้อยโอ้
An enemy hero has been defeated.
โห กรูททำจังหวะได้ดีมากเมื่อกี้สตอมเผลอ แป๊บเดียวดึงออกมาเลยฮะ
Enemy hero has been defeated.
เขาตายไปสองแล้วนะแบ็ควิโดว์ก็ตาย ผมมาตีเอาเลือดก่อน ว่าผมขี้เกียจเดินเดินมาดันแต่ว่าคลิปมันน่าจะดันมาเองได้โอเคเราได้ ป้อมบนแล้ว
An enemy turret has been destroyed.
น่าจะชนะแล้ว ล่ะเกมเนี้ย
These wings aren't just for flying.
อีกสามสิบกว่าวิศัตรูจะเกิด เพื่อผมจะเข้าเอาไอ้นี้ได้ไหม ถ้ามันโดดอ่ะผมเข้าเลยนะถ้ามันโดดอันติไปอ่ะผมเข้าเลยนะแต่นี่มันยังไม่โดดไง มันโดดไปยัง
An ally hero has been defeated.
โอ้โห น่ะมันโดดไปแล้วเมื่อกี้
Double K O.
มันโดดก่อนที่ผมจะตายอ่ะเอ้ยมันโดด
Victory Enemy base.
ตอนที่ผมตายไปแล้วอ่ะ ไม่จบอีกเหรอเนี่ย โหยากว่ะ เพราะทีมเขาเล่นดีมาตั้งแต่แรกไง ยากแหละ
Attack Surtur.
มันไปแย่งเซอร์แน่ ทำไมเมจไม่มีบทบาทเลย ซื้อซื้อให้ไง ขายรองเท้า มันวิ่งช้า
Retreat. Attention.
ผมไม่ชอบการวิ่งช้า
Retreat.
<laughs> นึกออกไหม คือที่จริงมันก็ควรจะขายอะรองเท้า
Attack.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเซอร์ได้ก่อน แล้วขึ้นไปตรงนั้นแบบผมจะขายแล้วซื้อของใหม่ ผมจะซื้ออะไรดีวะ ซื้อโล่ดีกว่า ซื้อดาบ ดาบเกรฟ ดาบเกรฟ ดาบโล่อะ ดาบที่มันจะมีโล่ให้ เวลาเลือดเราลดอะ
Got
น่าจะทำให้เรารอด
I'll get back to base and rest up.
ผมจะให้ปล่อยบ้านเลยให้มันดันทั้งสามทางนะ
Retreat.
เพื่อที่จะเราที่ถ้าเราบวกอะ creep มันก็จะดันเข้าไปไหม เราก็จะเข้าไปจบได้ แต่นี่คือบางทีอะ เราเข้าไปบวกไม่ได้ เพราะ creep ไม่ดันเข้าไป แล้ว creep ดันเข้าไป มันก็เคลียร์ creep ได้ เราก็เลยจบไม่ได้
I'm flying high.
มันจะมาเอาลูกน้องตรงนี้ โอเค ใจเย็นๆ เพื่อน ชอบรีบอ่ะอ่า
An enemy hero has been defeated.
ได้ตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวค่อยดู ผมจะ เอา ดาบดาบ
They're not done yet.
Rampage.
เบรฟ
An enemy hero has been defeated.
เป็นไง ล้วงฮะล้วง ล้วง ล้วงจังหวะนี้
Nice assist.
ตายหมดเลย เป็นไงล่ะ โอ้โห
Double K O.
เรียบร้อย
An enemy hero has been defeated.
ว้า ไม่รู้ออกมาทำไมดาบนั่นอะ <laughs> ใคร เอ็ม วี พี เนี่ย มันต้องเราแล้วแหละจังหวะเนี้ย เฮ้ย อีกสองครั้งนะ เราก็จะเป็นราชันแล้ว เฮ้อ
Hope you weren't expecting a halo.
เนี่ย เงินสูงสุดเลย เพราะว่าเราฟาร์มจัดมาก โอเค อีกสองตา อีกสองตา